ลาน้องสาวเอ้ยไก่ขอให้ไก่แต่บ้านหัวไฮดอกหน้าสวน ไก่ขอให้ไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนดอกกับเหล่าส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกัน ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับผมเพิ่นว่าให้อดสาแง่นกินข้าต่างขิงอดสาแง่นกินลิงต่างกระต่ายพี่น้องอดสาฟังพ่อเลี้ยงผู้ให้ซ้ำพ่อเบิ่นผู้ดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่บ้านกำนันนกโอ้บ่แม่นพี่น้อง
ตัวต้องเลี้ยงมันเท่าพี่อยู่ ตัวต้องอยู่เท่าพี่เออ
อยู่บ้านเสียนุครับผม
<laughs>
<laughs> เห็นหน้าเสียนุโอ้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็คิดเห็นแต่กำนันนกก็เลยแซวเล่าพี่น้องครับว่าเป็นการเสียนาฬิกาพี่น้องไปพ้อกับเจ้าของควายครับผม เอาเสียนุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่าวโยสวัสดีครับ โอ้แต่ละคนพี่น้องครับ <laughs> นึกว่ามาจากสุ่มทางพุ่นละ <laughs> เอาครับผมที่ถามเรื่องรายละเอียดของควายแม่นี่มื้อนี้มีจะคมครับผมเนี่ย
<laughs> เมื่อนี้มีอันอยู่3โคมครับ
เอามื้อนี้มี3คมนะครับเอาเบิ่งชุดแรกพี่น้องกับนี่เป็นควายไทยสายใดครับผมนี่
แม่นี่เป็นลูกดาวเหนือครับ
แม่เป็นลูกดาวเหนือ
ครับลูกนี่เป็นลูกเพชรผู้พันครับเพชรผู้พันเป็นลูกบีกุไทยครับกล้วยดังหนองบัวลำพูครับ
ครับผม ครับ อ๋อครับผมมาที่นี่ความสูงของแม่ได้ครับบัดนี้
ครับผม 140ครับผมรับประกันครับ
รับประกัน ไว้140เลยเนาะครับเนาะ
ครับ 140ครับผม
ครับผมบาทที่นี่อยู่ในท้อง
ไปผสมกู้เมืองเพชรไว้ครับ
ครับผม
บ่ทันได้ผ่านรอบครับ
บ่ท่านได้ผ่านรอบมีเอกสารเนาะครับเนาะ
มีเอกสารยืนยันครับ
ครับผมให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอกสารอยู่กับเสียหนูเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับผมผสมกับโกเมืองเพชรไว้แต่ว่าลูกนี่เป็นลูกตัวเมีย
มีเพราะนะครับ ลูกน้องครับลูกของเพชรผู้พัน
เพชรภูพานนี่เป็นตัวเมียได้จักเดือนครับลูกนี่
ลูกได้6 เดือนครับหาเดือนกว่าๆสิเขา6 เดือนครับ
ราคาว่าไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้149,000 บาทครับ
ราคา149,000เนาะครับเนาะครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
092-967-6988 ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาราคาที่เสียหนูเราเปิดไว้ก็คือ 149,000 บาทนะครับผมเป็นราคาเปิดหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อให้มาต่อรองกันเอาเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่กันเบิ่งลูกก่อนพี่น้องครับลูกเป็นลูกตัวเมียของ
9,000 บาทครับ เพชรผู้แพ้เอ้ยเพชรผู้พัน
เพชรภูพานพี่น้องโอ้เบิ่งทายืนเล่าลูกไหมครับผม
ครับ
ท้ายกะงามเด้อพี่น้องควายตัวนี้ทายืนสวยท้ายงามแข้งขาดีแต่ว่าคัน
ครับใช่กันครับ ขนหางล้น
ครับผมตอนนี้คือขนหางมันเป็นลนมันลนมัน
ครับ ขนหางล้นครับนอนขีดตมครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผมโอ้พี่น้องครับผมควายตัวนี้แต่ว่าลักษณะท่ายืนแข้งขาดีหน้าตางามพี่น้องครับผมหน้าโหนกกระโหลกหัวโตควายหน่อยข้อใหญ่ไหล่กว้างครับผมควายหน่อยตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้นะครับความสูงของแม่สูง140นะครับผมเอาเบิ้งลูกมาเบิ้งแม่พี่น้องครับผมนี่ละว่าเพิ่นว่าต้นไม้ใหญ่ล้นบ่ไก่ต้นพี่น้องครับผมเพิ่นว่าเสื้อบักห้องเสื้อบักตองบ่ฮ้อนล้นไก่กกแนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านพี่น้องครับผม บักสีดาล้นจากต้นก็เป็นบักสีดาเด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าควายแม่นี่ส่งลูกครับผมเบิ้งลักษณะควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายงามมาจากหนองบัวลำพูสวัสดีครับ
แมนควายงามหนองบัวลำพูครับ
โอ้ครับผมถือว่าเป็นควายใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งข้อพี่น้องครับผมข้อปาดข้อใหญ่อีหลีนี่แหละเขาว่าเล่าปากคอข้อปากเข็งพี่น้องครับผมสันหลังปลาบูหูใบตองสาดอันนี้ได้เลยพี่น้องนับหนายกอกเป็ดหนาสวยงามมากข้อใหญ่โอ้แข้งขาดีควายตัวนี้เบิ้งทายืนนะครับเบิ้งข้อบัดที่นี่ลูกตัวที่ไหนอยู่ในท้องก่อนครับนี่
ลูกตัวที่3ในท้องครับ
ลูกตัวที่3อยู่ในท้องเอาควายก็ยังสดๆอยู่เด้อเนาะ
ครับควายหนุ่มๆครับ
ครับโอ้ครับผมเบิ้งแข้งขาดีพี่น้องครับผมขาใหญ่ นะครับขาใหญ่เบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องมาเบื้องด้านหน้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอามาเบื้องหน้านี่เขาว่าหน้าโหนกกะโหลกหัวโตพี่น้องครับผมหน้ายกอกเป็ดหัวหมอท่องลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาทพี่น้องเงาหูรัดเงาหูกำผู้แม่นี่เป็นควายสาย
เป็นลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือเนาะครับเนาะโอ้ถือว่าใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องครับผมป๊าดหัวความใหญ่นี่บ่ต้องสืบเลยครับผมถือว่าบ่แม่นว่าควายใหญ่ซื่อๆบ่ว่าสมบูรณ์ซื่อๆนะครับ
แม่นครับมันควายตัวนี้
ผู้
smooth ครับ
เขาถือว่างามพี่น้องถือว่าสมบูรณ์แบบ
ครับถือว่าเป็นควายงาม
บ่ว่าแตะควายพี่น้องผู้จับก็สมบูรณ์ครับผู้จับควายตัวก็สมบูรณ์คือกัน
ครับผม <laughs>
<laughs> โอ้บ่จากเว้าหลายจากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวเข่าพี่น้องครับความงามนี่บ่ต้องสืบครับควายแม่นี่ครับถือว่าใหญ่ไหล่กว้างแข้งขาดีพี่น้องให้เบิ่งด้านข้างความยาวซ้ำกันกับรถไฟพี่น้องครับผม
เบื้องด้านหน้าอยู่บ่ด้านหน้า
สิให้เบิ่งด้านท้ายนะครับหลังจากที่เบิ่งด้านหน้าเบิ่งหน้ายกอกเป็ดแล้วครับผมอ่ะมาเบิ่งด้านท้ายจังหน่อยบัดมาเบิ่งด้านข้างด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นควายงามควายใหญ่อีกตัวหนึงครับแข้งขาดีลำโตยาวครับเบิ่งสันบรรทัดหลังพี่น้องพาสมเอาไม้แป้นปีกมาวางไว้พี่น้องหนาปึกเลยโอ้ถือว่าหนานะครับสมสัดสมส่วนมองจากข้างหลังเราก็มองจากข้างหน้าเขาเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหล้วเขาเรียกว่าควายที่ smooth พี่น้องครับหนาพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกตัวที่3อยู่ในท้องตอนนี้ผสมกับโก้เมืองเพชรไว้ราคาที่เสียนุกบาโยเปิดก็คือ 149,000 บาทราคาก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดหน้าคอกผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองกันเอารับประกันความสูงรับประกันตำหนิทุกอย่าง
49,000 บาทครับ แม่นครับเรากันตรงนี้ทุกอย่าง
ขาถกขาถอนหางดงหางดอกพวกนี้รับประกันหมดเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันผู้ใดสนใจผู้ใดกำลังร้อยหากำลังมองหาร้อยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดได้ตัวนี้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับแข้งขาดีข้อใหญ่ไหล่กว้างนี่โอ้น่าพัฒนาความงามบ่ต้องสืบพี่น้องครับผมเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ตอนแรกพ่อเลี้ยงภูเม็งเปิดอยู่หน้าสาเขาจะว่าบ่แม่นเปิดราคาหน้าคอกพี่น้องบัดที่นี้เลยมาเปิดอยู่ข้างหน้าคอกเลยบัดนี้เป็นราคาหน้าคอกของแท้ตอนนี้ต่อรองได้บัดนี้มาเบิ่งควายแม่นี่เป็นควายสายใดครับผม
เว้ยสายป่านสุรินทร์ครับ
ควายสายป่านสุรินทร์ความสูงเลยครับผม
138 บวกครับ
138บวกตอนนี้สถานะท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ผสมไม่แล้วครับเจ้าของเราผสมได้2 เดือนครับ
อ๋อผสมได้2 เดือนแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเนาะ
บ่ทันได้ตรวจท้องครับ
ครับโค้มโตมาติครับ
โค้มตัวครับกำไรหน่อยครับบ่คุ้มค่าตรวจท้องเทียละพันบ่นะ
โอ้ อ๋อครับผมเอาบัดที่นี่ถามเรื่องราคาว่าไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
เปิดไว้ 42,000 บาทครับผม
โอ้พี่น้องครับผมราคา 42,000 บาทราคาได้ฟังราคาพ่อจากเตะขี่ใส่งัวเลยพี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นควายหางใหญ่อ่างใหญ่เป็นควายสายป่านสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อขันเว้าตามเกณฑ์สีขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่าเบิ้งลักษณะเบิ้งท้องเบิ้งอ่างนี่โอ้ถือว่าอ่างเขาก็ถือว่าเขาเปิดดีพี่น้องเขาตากเนาะครับเนาะเบิ้งไงคือจังควายแบบสมัยเก่าเราเก่าไปนะครับเนาะเป็นเขาไล่ค่ายๆเขาไอ้คาราบาวไหมครับเนาะ
ครับผม
ครับผมถือว่าเป็นควายที่น่าพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมเล็บเล่างามพี่น้องควายตัวนี้แข้งขาดีนะครับความสูงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูง138ตอนนี้สถานะคือโค้มตัวมาได้2 เดือนแล้วแต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องเสนุว่าคันสิให้เขามาตรวจคือบ่คุ้มเพราะว่าสิเปิดราคาหน่อยๆเขาตรวจแต่ละเทื่อเขาเอาเป็นพันมาสั่นพี่น้องครับผม
แม่นครับแม่ นเอาเป็นพันครับไว้ถ่ายพี่น้องไปรุ่นเอาดีกว่าครับ
ครับผมอันนี้คือปล่อยในราคาที่ว่าขายเอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
แม่นให้ไปรุ่นเอาครับ
ราคาเปิดไว้ 2,000 บาท
42,000 บาทครับผม
ครับผมลูกตัวที่
3ในท้องครับ
3ในท้องไหมพี่น้องความสูงกับ138เด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกตัวที่3อยู่ในท้องคือว่าแข้งขาใหญ่นะครับผู้ใดกำลังสนใจควายอ่างใหญ่ๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอาไปอัดหญ้าเข้าไปนี่โอ้รับรองว่าบ่ผิดหวังมันสิสูงได้อีกอยู่นะครับเบิ่งเอิกบักเผาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น แม่นสูงได้อีกครับเลี้ยงอ้วนมากกับสมบูรณ์กว่าเก่าครับ
เบิ่งเอิกบักเผาเบิ่งครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งข้อนี่โอ้พี่น้องครับผมขนาเขามาในควายตัวนี้ก็เป็นตะเบิ่งก็ฝากพี่น้องไว้เพราะว่าราคาเราเปิดเป็นตะฟังแม่พี่น้องครับผมโอ้นี่แหละเขาว่ามาเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สีดาเนาะครับเนาะราคาถือว่าคุ้มนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเป็นควายอ่างอีกตัวหนึ่งหางกะเง่ากะลามกะลึกเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้แข้งขาดีเป็นควายสองอ่องป้องขาดำกำไรขาดขานะครับเหาเงาหางกะใหญ่ไหล่กะกว้างแข้งขาดีโอ้ครับผมบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมมีตำหนิรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุกอย่างขาถกขาถอนนี่เพิ่นรับประกันเด้อพี่น้องเด้อขันมีตำหนิรับรองว่าขึ้นเงินกันนะครับเนาะรับประกันตำหนิทุกอย่างพี่น้องครับควายออกจากคอกของเสียนุนะครับผมถือว่าเสียนุนี่เป็นควายตรงปกโลกขาในวงการนี่มาโดนเราพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เสื้อใจกันครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายแต่ละตัวเอาออกไปรับรองว่าบ่ผิดหวังควายตัวนี้จุดเด่นๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมเราสิมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมแล้วก็ขวัญแว่นพญาพี่น้องครับผมถ้าขวัญอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าขวัญที่เป็นมงคลพี่น้องแต่ว่าขันอยู่ตรงนี้พี่น้องอย่าไปซื้อเด้อกันไปพ่อเขาเรียกว่าขวัญกาเซ็ตศพถ้ามีอยู่ตรงนี้ครับอย่าไปซื้อแต่ว่าควายตัวนี้ถือว่ามีขวัญที่เป็นมงคลก็ฝากไว้สำหรับผู้ใดมักควายอ่างใหญ่ๆห่างใหญ่ๆความสูงสูง138ราคาเปิดเป็นตะฟังคือยังนี่พี่น้องเป็นตะต่อรองคัก
แม่นครับผม แม่น
42,000 บาทวันนี้ครับ
เปิด 42,000 บาทครับ
โอ้ยลองมาต่อเด้อพี่น้องกระเทียรถได้จะเครื่องนึงนี่พี่น้องเฮ้ยคักเลยเด้อเอาก็ฝากไว้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ผมมาบ่
ไปลูกไป
เอาครับผมควายแม่นี่ถือว่าเป็นควายโอ้แต่เบิ่งอีกตัวหนึ่งแต่ว่าคันขาดน้ำเลี้ยงได้พี่น้องได้ความงามนี่โอ้ได้เลยเป็นสีควายสีเหล้านี่แหละเขาว่าสีออกเหล้าเขาออกงามพี่น้องเงาหูรัดเงาหูกำดีดีข้อใหญ่เด้ควายตัวนี้เนาะครับผมความสูงสูงหลายปานใดก็ครับนี่
ครับพ่อใหญ่ครับ 138ครับแต่ว่ารับประกัน137ครับเพื่อมันย่อครับ
อ๋อ138รับประกันไว้137มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
เป็นตัวผู้ครับลูกช้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรเป็นลูกตัวผู้พี่น้องราคาโคมนี่มาไม่หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้53,000 บาทครับผม
53,000กับความสูงสูง138มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ครับผมถือว่าหนาพัฒนาต่อมากเลยเบิ้งลูกพี่น้องครับเบิ้งลูกทายืนทายังโอ้ถือว่าใส่ได้ควายแม่นี่ครับผม น่าจะเป็นลูกแรกกันป่ะครับนี่
ควายลูกแรกครับลูกแรกยังไงได้อีกครับไงได้อีกสูงได้อีก
อ๋อเพราะว่า ครับเพราะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งสังเกตเบิ้งคือเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องครับผมมันยังสดๆอยู่นะพี่น้องครับผมก็เลยถามเสนุว่าเป็นควายลูกแรกบ่เพราะว่าเขาหน้าเขาสวยนะครับหน้าหวานดีนะครับผมแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอย่างเดียวควายแม่นี่อันนี้เป็นควายสายใดครับผมเนี่ย
เป็นสายเบิ่มพันล้านครับตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นควายสายของสายเบิ่มพันล้านนะครับโอ้เป็นควายสองอ่องป้องขาดำพี่น้องดำแท้เลยป้องขาเพราะว่าเราเกี่ยกี่ตมมาพี่น้องครับผมก้อนหน้านี้เมื่อกี้อาบน้ำก้อนลงตุ่มนะครับพี่น้องครับผมบ่แม่นพ่อเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นเด้อพี่น้องเด้อครับผมเห็นแล้วก้อนตอนอาบน้ำครับงามอีหลีจนได้ท่วงว่าควายน้อยตัวนี้สดดีนะครับผมควายลูกแรกอีกราคาเราเปิดไว้ก็คือ 53,000 บาทไหมพี่น้องครับ
3,000 บาทครับ ต่อรองได้อีกครับบ่ไก่ส่งฟรีอีก
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายสดๆหนึ่งคือลูกสร้างอุดรความสูงแม่สูง138เป็นควายลูกแรกอีกเป็นควายสายเบิ่มพันล้านนะครับผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้แล้วกันครับผมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับอันนี้เป็นตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อโทษที่ครับผมอันนี้เป็นตัวสุดท้ายครับฝากพี่น้องไว้ผู้ใด โทรมาหาเสียนุนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้โอ้ถือว่าเป็นตะเบิงเป็นตะพัฒนาต่อนะครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเสียนุนะครับกับบาโยนะครับผมที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องเฮาที่กำลังมองหาอยู่ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมกับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมผู้ใดมักตัวใดก็จะมาเลือกเอาพี่น้องครับผมมื้อนี้โอ้ถือว่ามีแต่ตัวงามๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับผมผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเพิ่นว่า สมบัติทุกอย่างมันมีเจ้าของพี่น้องครับโทรมาแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องเฮาผู้ใดมีควายงามนะครับอยากซื้ออยากขายแต่ว่าอยากเอาไปตลาดนัดให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ไกลอยู่ไกลพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาบ่ว่าสิเปิดหน้าคอกหรือว่าสิเปิดข้างคอกพ่อเลี้ยงภูเม็งไปเบิดพี่น้องครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม